สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอนเงิน สามหมื่นสามพัน บาทนะครับจากแอปพลิเคชัน shopping ออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารของเรา ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาดูยอดเงินที่บัญชีธนาคารของเรานะครับ เข้ามาที่แอปพลิเคชันของกสิกรนะครับ ตอนนี้ยอดเงินของผมมีอยู่ สิบหก บาทกับอีก ยี่สิบสาม สตางค์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่แอปพลิเคชัน shopping ออนไลน์นะครับ คอนเซปต์นะครับก็คือว่าแอปพลิเคชันตรงตัวนี้นะครับจะมีสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพความงามและเครื่องสำอางนะครับอยู่ในนี้ ทีนี้หน้าที่ของเราก็คืออ่าเดี๋ยวจะให้ดู ถ้าเราเข้ามาหน้าแรกอ่ามันจะมีสินค้าอย่างนี้นะครับ มากมายนะครับนี่สินค้าสุขภาพความงามและเครื่องสำอาง หน้าที่ของเราก็คือมาเป็นหุ้นส่วนแล้วก็ทำการโปรโมทให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่อจากเรานะครับเมื่อเขาดาวน์โหลดเขาก็คือเป็นลูกค้า เมื่อเขามา shopping ปุ๊บกำไรมันก็เด้งมาที่แอปพลิเคชันของเราทันทีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ วิธีการก็คือให้เรามาตรงบัญชีมุมล่างขวาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าเมื่อมีลูกค้า shopping นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเมื่อวาน อ่า นี่เห็นไหม เมื่อลูกค้า shopping รายได้ก็จะมาแบบนี้เลย เมื่อวานวันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมเนี่ย ตอน สองทุ่มยี่สิบเจ็ด นาทีก็ได้กำไรมา หนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาทแบบนี้นะครับช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีเนี่ยก็ได้กำไร หกสิบ บาท นี่ได้กำไร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทบ้าง สี่ร้อย บ้าง ได้กำไร สองร้อย บ้าง สามร้อย บ้าง สี่พัน บ้าง แล้วแต่ว่าลูกค้าเขา shopping สินค้าเซตไหนนะครับ อ่า ถ้าเป็นสินค้าเซตที่มีราคาสูงหน่อยเราก็ได้กำไรเยอะ เป็นสินค้าเซตที่ราคาต่ำหน่อยเราก็จะกำไรน้อยๆเนี่ย หกสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเวลาบอกชัดเจนนะครับ นี่คือแล้วกำไรก็จะรวมมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถถอนได้ เดี๋ยววันนี้จะถอนให้ดูนะ วิธีการก็คือเมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วใช่ไหม ให้เรากดมาตรงคำว่า cash นี่นะครับ มันจะมีคำว่า cash ปึ๊บ นี่ แล้วก็มีคำว่าถอนนะครับ กดไปที่คำว่าถอน เสร็จแล้วมันก็จะผูกบัญชีของเราให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราก็จะใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะถอนเนาะ อย่างที่ผมบอกวันนี้ผมต้องการถอน สามหมื่นสามพัน บาทนะครับเสร็จแล้วให้เราไปตรงข้างล่างมันจะมีคำว่าถอน Rich Point นะครับ กดถอน Rich Point แล้วก็กดถอน Rich Point ครับ รอสักครู่นะครับ จะมีรหัสเด้งมานี่ สองหนึ่งสามแปดห้าศูนย์ สองหนึ่งสามแปดห้าศูนย์ แล้วก็กดถัดไปครับ ดำเนินการสำเร็จ นี่นะครับ มันก็จะออกสลิปมาให้เราเห็นไหม บอกวันที่ด้วยนะครับ วันที่ผมถอนเงินตอนนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาเวลา สิบโมงกับอีก เก้า นาทีนะครับ นี่ ถอนเงิน สามหมื่นสามพัน บาท ก็จะหักค่าธรรมเนียม สามสิบห้า บาท หักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็หัก ดี อาร์ Point สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อไว้ซื้อสินค้าในครั้งถัดไปนะครับ หกร้อยหกสิบ บาท แล้วก็ยอดเงินที่เข้าบัญชีก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า บาทนะครับ นี่มาแล้วนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า บาท ทีนี้เราก็ไปดูยอดเงินในแอปธนาคารของเรานะครับเนี่ยมีแจ้งเตือนมาแล้วเห็นไหม กดเข้าไปที่แอปธนาคาร แล้วก็กด refresh ครับ นี่นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสาม นะครับ บวกกับอันเดิมที่อยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถไปถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยครับ
อืม